สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่แสงแสงสาวโคราชนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีนะคะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะ ตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่แสงนะ จนมีทุกวันนี้นะคะ เข้ามา พูดคุยทักทายมีเพื่อนมีมิตรภาพที่ดีนะคะ ก็พี่แสงได้รับแล้วค่ะ Google AdSense นะคะ เป็นพินค่ะ เป็นพินนะคะ พินจาก YouTube ส่งมาให้วันนี้ค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น อืม ก็คือการที่เรา เราเนาะแบบทำตั้งใจทำเราก็จะมีวันนี้ค่ะ คือ พี่แสงมีความมุ่งมั่นที่จะทำนะคะ แล้วก็ อยากทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ พี่แสงก็พยายามลงคลิปค่ะ คลิปยาวคลิปสั้นนะคะ คลิป short เนี่ยค่ะ พี่แสงก็ลงคลิป short วันละ ตอนที่ยังไม่ผ่านวันละสี่คลิปค่ะ วันละสี่คลิปก็คือให้เป็น ช่วงๆนะคะ ไม่ได้ลงติดติดติดกันเลยนะคะ คือพอพอคลิปพี่แสงได้หนึ่งร้อยแล้วพี่แสงก็ถึงจะลงอีกนะคะ คลิปพี่แสงก็ไม่ได้ปังอะไรนะคะ บังเอิญ มีเพื่อนๆสนับสนุนนี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ แล้วก็น้องๆเนาะ ที่เข้ามาคอยช่วย เป็นกำลังใจให้กับพี่แสง แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลัง ในการกรอกเอกสารต่างๆนะคะ กรอกเอกสารต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตออกชื่อเนาะ พี่แสงก็เลยบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วย ช่วยจนสำเร็จนะคะ ช่วยจนสำเร็จในการกรอกเอกสาร ซึ่งมันกรอกยากมากๆสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลยอย่างพี่แสงนะคะ พี่แสงก็ทำแต่คลิปค่ะ ทำคลิปให้ออกมา ตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจทำคลิป แล้วก็ ทำทุกอย่างให้มันแบบว่าสม่ำเสมอนะคะ สม่ำเสมอ พี่แสงก็ลงตอนนี้ พอผ่านแล้วพี่แสงก็ลงวันละคลิปค่ะ วันละหนึ่งคลิปนะคะ ซึ่งก็จะพยายามพยายามอีกนั่นแหละ คือพยายามทำให้ได้นะคะ เพราะเรายังเป็นน้องใหม่อยู่นะคะ เป็นน้องใหม่ยัง ประสบการณ์การทำตรงนี้ยังน้อยอยู่นะคะยังน้อย ก็ต้องฝากฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ แล้วนี่ได้มาแล้วเดี๋ยวนะพี่แสงจะจะแกะค่ะจะแกะนะคะ อันนี้มาจากมาเลเซียนะคะมาจากมาเลเซียค่ะส่งมาจากมาเลเซีย ค่ะตรงนี้ การการส่งก็คือ ตรงตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนชื่อ ชื่อพี่แสงชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษที่เขาส่งมาให้นะคะแต่กรอก ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยค่ะ ที่อยู่ที่อยู่เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เขียนว่าไทยแลนด์ พี่แสงก็เริ่มทำ YouTube นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วพี่แสงก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วพี่แสงก็ผ่าน สี่พัน ชั่วโมง และกรอกกรอกเอกสารต่างๆจบ ในวันที่ สิบสี่ แล้วก็ ส่ง ส่งใบไปเพื่อขอพินนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหานะคะ สิบสี่ สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ มาได้รับ จดหมายพินนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด คือวันนี้ค่ะ คือวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ที่พี่แสงได้รับค่ะ ในช่วงบ่ายๆ ในช่วงบ่ายๆค่ะนะคะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ <laughs> ค่ะ พี่แสงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ ไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องพูดแต่คำว่าขอบคุณนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพี่แสง ถ้าไม่มีเพื่อนๆ พี่แสงก็ไปคนเดียวไม่ได้นะคะ <laughs> YouTube ไปคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีเพื่อน จับมือไปด้วยกันนะคะ จับมือไปด้วยกัน แล้วเราก็จะ เอาหมายเลขตรงนี้นะคะ ไปกรอกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกรอกตามรหัสที่ส่งมานะคะ ตามที่ส่งมา วันนี้ก็นี่เลย ดีใจ ดีใจ ดีใจมากๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสู้ๆค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จของเราอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเรามีเวลาหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีในการทำชั่วโมงค่ะ สามร้อยหกสิบห้าวันเนาะ เราก็ต้องทำให้ได้ค่ะ ต้องทำให้ได้นะคะ
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆดูเอา ไม่ได้เข้าสวนวันเดียวเช้ามารีบเข้าสวนเลยนะคะ
ก็คือเรารอรอนะพี่แสงก็รอรอรอว่าเมื่อไหร่ไปรษณีย์จะมาส่งสักที รออยู่นั่นแหละค่ะ พอแบบว่าเออไปรษณีย์ผ่านหน้าบ้านไม่ได้นะคะ สะดุ้ง <laughs> เกิดอาการสะดุ้งสะดุ้งเพราะอยาก ก็ถามจนแบบว่าน้องเขาจะรำคาญนะคะ น้องก็จะรำคาญเราเอา เพราะเราถามทุกวันเลย เพราะไปรษณีย์ผ่านหน้าบ้านทุกวันเลยนะคะ ที่ที่มาส่ง ก็ได้แล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยพี่แสง เอ่อกรอกเอกสารต่างๆเลยนะคะ ที่สำเร็จได้ก็เพราะครูนะคะ เพราะครูมาช่วยกรอกเอกสารต่างๆ ไม่งั้นพี่แสงก็ไม่สามารถสร้างรายได้ตรงนี้ได้นะคะ ไม่ทำไม่เป็นค่ะ ทำไม่เป็นทำได้แต่คลิปวิดีโอเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็คือมาขอบคุณเพื่อนๆค่ะ มาขอบคุณนะคะ จากใจเลยจากใจเลยนะคะ พี่แสงก็ขอบคุณค่ะทุกกำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนประสบความสำเร็จทุกๆคนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ